Hello นางฟ้าทุกคนจำไว้ว่าไม่มีเส้นทางไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่าเส้นทางของการได้มารู้จักตัวเองที่งดงามเป็นความรักยิ่งใหญ่สว่างกระจ่างและหนทางของความเบิกบานอีกแล้วนะ คุณครูเนี่ยยิ่งทำในแต่ละคลาสเนี่ยก็ยิ่งรู้เลยว่าแบบ สิ่งที่เราทำกันอยู่นี่มันเกินประมาณได้เนาะเกินกว่ารูปกายหรือว่าชาติภพนี้เนี่ย จะสามารถบรรลุมันได้เพราะมันมีอย่างต่อเนื่องตลอดไปเนาะเราก็อัปเกรดมันยิ่งขึ้นไปแล้วก็ มีความสุขมากที่ได้ทำสิ่งนี้เนาะ ถึงแม้ใครจะไม่ได้เข้าใจหรือเห็นคุณค่าเรื่องพวกนี้ก่อนเนี่ยแต่ครูก็รู้เลยว่าสิ่งนี้อย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นสัจธรรมเนาะเป็นความจริงที่ อยู่ในจิตเบื้องลึกของเราทุกคนอยู่แล้วเนาะใครก็หนีความจริงนี้ไปไม่ได้เนาะเพียงแต่การได้รู้จักมันเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้ทรงพลังสว่างกระจ่าง empower มีความสุข อุดมสมบูรณ์ และไม่มีหนทางไหนหรือเส้นทางใดเนี่ย ที่จะสำเร็จไปมากกว่าเส้นทางนี้อีกแล้วนะจำไว้ว่าสำเร็จบนโลกเนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดังบนโลกเนี่ยก็ไม่เท่ากับการที่คุณได้รู้จักตัวเอง นี่คือ number one เลย เป็นสิ่งเดียวสิ่งแรกที่คุณจะต้องเข้าใจและ สิ่งที่คุณจะมั่นคงยึดถือเชื่อมั่นเชื่อถือได้โอเคไหม สิ่งอื่นนั้นแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเนาะแปรเปลี่ยนผันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแต่ศีลธรรมหรือ กฎของความจริงเนาะกฎของชีวิตที่แท้จริงนะที่เพียวบริสุทธิ์เนี่ยก็จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติเนาะเพราะฉะนั้นใครได้มารู้แล้ว ชาติหน้าคุณก็ได้รู้อีกเนาะชาติหน้าคุณก็ได้รู้แบบลึกๆยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกเพราะชาตินี้คุณได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่เกิน สมองมนุษย์จะคิดได้นะลูกนะ เกินความคิดของมนุษย์จะคิดได้เนาะ วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วครูรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกทรงพลังอย่างยิ่งนี่ทรงพลัง อย่างมากเนาะที่มีความสุขมากที่เราจะได้ทำดินแดน อาณาจักรของความกระจ่างตื่นรู้แล้วก็การชื่นชมยินดีการ appreciate เป็นความรัก เป็นการมีสุขภาพดีอย่างแท้จริง การมีความสุขอย่างแท้จริง การมั่งคั่งเฟื่องฟูอย่างแท้จริง เรียกว่าครบองค์ทุกด้านเลยเนาะแล้วก็ เราอยู่ในจุดที่แบบ ทำให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเนาะ แต่จะไม่เป็นรูปธรรมเราก็อิ่มไปนานแล้วอะเนาะ คุณครูรู้สึกว่าโอ้โหโคตรอยากจะ เริ่มสอน VRVP แบบเวิร์กช็อปแล้วเป็นโรงเรียนเวิร์กช็อปนะ เดี๋ยวค่อยประกาศแล้วกันแต่ว่าวันนี้เกิดแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากแล้วเราก็รู้เลยว่าแบบ มันไม่มีสิ่งใดเทียบเทียมเนาะแล้วก็ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ แล้วก็เราอยู่ใน right path right way เนาะ จำได้ไหมที่ครูเคยสอนนะ you อะไรนะ you never get it wrong นะแล้วก็ you can't get it done ใช่ไหม อย่างไรก็ตามคุณมีชีวิตนี้เนี่ย ทำให้เสร็จยังไงมันก็ไม่เสร็จนะเพราะมันจะมีอะไรที่มากกว่าอยู่เสมอ แล้วคุณก็ไม่เคยไปผิดทาง โอเคไหม มีแต่ทางที่คุณ ไปแบบทางขรุขระ หรือว่าคุณจะไปทางที่ทางสวรรค์ก็เลือกเอา มีความสุขมากแล้วก็ดีใจมากที่เราได้ทำสิ่งนี้ดีใจที่โมเมนต์นี้เราได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันแล้วก็ได้ทำสิ่งที่งดงามนี้ร่วมกันแล้วก็ได้เป็นความรักร่วมกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณนางฟ้าทุกคนมากที่มาขยี้ของดีงามของสวยงามให้เพื่อนๆทุกคนได้ระลึกถึงตัวเองที่งดงามได้กลับมาเป็นตัวเองที่สง่างามที่งดงามนะเวลาคุณอยู่ในเส้นทางที่ ใช่นะเส้นทางที่คุณเกิดมาเพื่อจะเป็น มาในเส้นทางของคุณเนี่ยเส้นทางของซอสเนี่ยเส้นทางที่คุณได้รู้จักตัวเองเนี่ยคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองไม่มีช้อยอื่น โอเคไหม เส้นทางอื่นคุณยังสับสนว่าคุณจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่เนาะ แต่เส้นทางนี้โอ้โหชัวร์ว่าคุณเกิดมาเพื่อได้ทำมันนะ รักทุกคนเลยแล้วก็ติดตามชมเด็กๆกันด้วยนะ ทุกคนเนี่ยเป็นแสงที่แรงกล้ามากทุกคนเนี่ย ใช้พลังในทางความเจริญอย่างเต็มสูบเนาะ แล้วก็จำไว้ว่ามันไม่เคยสูญเปล่า มีแต่คนได้ลูกมีแต่คนได้ประโยชน์ ส่งแรงเรื่องอื่นเนี่ย บางทีคุณอาจจะเสียประโยชน์เลยด้วยซ้ำเข้าใจไหมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญญาที่เพียวบริสุทธิ์นะหรือว่าเป็นปัญญาที่ทำให้คุณเนี่ยกลับมา empower กลับมามีพลังทรงพลังในจิตของตัวเองอย่างแท้จริงแถมยังเป็นความรักได้ด้วย แต่คุณมาเส้นทางนี้เห็นไหมล่ะคุณก็ได้เป็นสิ่งนั้นแหละ มันไม่เคยไปไหนจำไว้จำไว้ มันมีแต่ว่าคุณก็ อย่างน้อยคุณได้เบิกทางให้กับตัวเองให้ตื่นรู้ได้ง่ายขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกภพชาติเลยลูก เห็นไหม รักทุกคนเลย แล้วก็ไม่มีใครเข้าใจ ก็ไม่ต้องแคร์เพราะว่าความจริงแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายนะลูกต้องเป็นคนที่ใช้พลังแล้วก็มองเห็นภาพกว้างใหญ่ต้องนิ่งกับตัวเองมากพอถึงจะได้ยินสารพวกนี้จริงๆ เราก็แค่ enjoy มันต่อไปในเส้นทางที่สวยงามนี้นะ เห็นไหมทุก รักทุกคนเลยแล้วนะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็อย่าลืม มาเป็นแสงสว่างที่สวยงามด้วยนะเห็น ของดีสิ่งดีงามก็ฝากขยี้ขยายแชร์ไปให้มหาศาลนะเพราะคุณก็รู้อยู่ว่าเส้นทางที่คุณได้พบเจอนั้นมันงดงามแค่ไหนเนาะ ถ้าคุณเป็นความรักจนล้นเหลือจริงๆคุณก็อยากให้คนอื่นได้รู้ด้วยเนาะ คุณก็เหมือนกับทำให้ตัวเองเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคืนนี้หรือเปล่านะที่เด็กๆก็จะมาขยี้กันเนาะเด็กๆก็รอชมนะเพราะว่าคงไม่มีใครมาบอกของแพงๆให้ ได้เยอะขนาดนี้เนาะคงไม่มีใครมาชี้ทางสว่างให้คงไม่มีใครมานั่งบอกว่าทางนี้ ฉันเคยไปมาแล้วเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องไป สัมผัสถ้า คุณไม่อยากจะ ไปด้วยความไม่มีความสุขนะเข้าใจป่ะแต่ คนที่ได้ชี้ทางสว่างเนาะว่าทางไหนที่เป็นทางลัดเนาะ จะทำให้คุณเนี่ยได้เบิกบานอย่างรวดเร็วที่สุด คุณรู้ไหมบางคนทั้งชาติเนาะแลกด้วยทุกอย่างแล้ว ก็ไม่สามารถซื้อความสุขที่มากขึ้นได้เข้าใจเปล่า คุณอาจจะซื้อความสะดวกสบายได้เนาะแต่คุณไม่สามารถซื้อความสุขที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะสร้างมันได้ยังไงเนี่ย คุณแลกมันไม่ได้ไงเข้าใจป่ะคุณต้องแลกมันด้วยความสงบนิ่งสงบจิตสงบใจและเปิดรับนะเปิดรับสิ่งที่มากกว่าขยายสิ่งที่มากกว่าขยายความเจริญรุ่งเรือง ขยายความงดงามขยายความกระจ่างขยายศีลธรรมปัญญา ขยายโดยปรับเทียบกับปัญญาที่ใช่โอเคไหม เหมือนมาเทศเลยนะวันนี้นะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละอยากบอกทุกคนไว้เลยว่าแบบ คงไม่มีใครมาบอกให้คุณต้องจูนซอสอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่ถ้าคุณจูนซอสคุณก็จะได้รู้ว่าคุณเกิดมาทำไมโอเคไหมลูก แล้วก็ไม่มีใครหรือไม่มีสิ่งใด สิ่งใด <laughs> จะล้ำค่าไปกว่าการที่คุณได้รู้แล้วว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรคุณเกิดมาเพื่อ เป็นแสงสว่างคุณเกิดมาเพื่อ สว่างยิ่งขึ้นไป คุณเกิดมาเพื่อ empower คุณเกิดมาเพื่อรู้ว่าตัวเองนั้นมีพลังในการสร้างและสร้างสิ่งดีงามที่เอื้อประโยชน์นั้นต่อตัวเอง และทุกคนเลยโอเคไหม เขาเรียกว่าสเตจูนนะ เวลาคุณสเตจูน คุณก็จะไม่เขว กับเรื่องภายนอกมายาภายนอกหรือคุณต้องให้ใครมาเข้าใจด้วย ไหมแต่คุณก็จะไปต่อในเส้นทางความเจริญเพราะคุณเห็นอยู่ทนโทษ <laughs> เห็นอยู่ทนโทษว่ามันดีงามเนาะ เนาะเพียงแต่คนส่วนใหญ่บนโลกนี้ไม่ได้ฝึกฝนตัวเองแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้เป็นสิ่งผิดอะไรเนาะคุณฝึกฝนตัวเองคุณก็แค่ เข้มกับตัวเองให้มากพอลูก โอเคไหมดักทุกคนเลยแล้วก็นั่นแหละอย่าลืม appreciate เห็นคุณค่าเนาะขยายพื้นที่สว่างกระจ่างที่เป็นพื้นที่ของคุณเองเนี่ยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปขยายพื้นที่สวรรค์ให้มันกว้างใหญ่ยิ่งขึ้นไป เรามีศักยภาพ มากกว่าความมืดนะ มากกว่าสิ่งที่ความไม่รู้ มากกว่าความหลงลืมหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณเข้มมากกว่าทุกคนก็ได้รับอิทธิพลพวกนี้นะลูกนะ แล้วมันก็ เป็นตัวคุณนั่นแหละนะเราเป็นหนึ่งเดียวกันโอเคนะดักทุกคนเลยไปแล้ว ไปแล้วบ้าบุย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ